วันนี้มาหาแม่จากลูกค้านะคะ กลายเป็นญาติสนิทไปแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าหนูมีบุญด้วยแม่เป็นแบบลูกค้าแล้วมาคุณโน
ให้เรา ใช่ หนูก็โอเคมาแม่เราหอมดิ
มาขอบคุณ
รักมากรัก
ต้องบอกว่าจากลูกค้าก็กลายเหมือนเป็น
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่
เป็นเป็นญาติสนิทไปแล้ว
ญาติสนิทกันเลยเนาะ
ใช่ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งคนแก่นะ
ค่ะอืมนี่ขอบคุณมากๆไม่ทิ้งไม่ทิ้งอย่าไม่แก่ค่ะแม่
แม่เขาเป็นคนมีมารยาทแล้วก็น่ารักอัธยาศัยน่ารักดีมากๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่
ใครก็ไม่ทิ้งเจ๊หนึ่งหรอกโอ้น่ารักโอ้
ขอบคุณค่ะแม่
น่ารักเป็นคนดีมากเลยแม่ได้ประทับใจ
นี่ก็เลยบอกโอ้แวะมาหาสักแป๊บหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังดี
With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again.
วันนี้มาหาแม่จากลูกค้านะคะ กลายเป็นญาติสนิทไปแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัว
เอฟซี
ใช่
ด้วย
เอฟ ซีจะ
ใช่ใช่ใช่
เวลาผ่าน
เออ
เอฟซี
นครปฐม
จะได้มา
เอฟ ซี
เนาะ
แวะหาค่ะจะได้โทรหาแม่เรื่อยๆ
ใช่ใช่ เพราะแม่ไปกินร้านหนูหลายเที่ยวแล้วก็สั่งมาก็อร่อยเหมือนเดิมรสชาติดีและของมีคุณภาพเพราะว่าของเขาสดดีมากเลย
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณ อืมนี่เลยการันตี อันนี้ไม่ได้หน้ามานะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่าครั้งแรกที่ประทับใจคือ
ไม่ใช่แม่ไปรอตั้งเจ็ดชั่วโมงแล้วแรกนะ
โอ้แม่รอตั้งแต่เก้าโมงเช้า
แม่ แม่รอตั้งแต่เช้าอีตรงสภาแม่ไม่รู้จักแต่ลูกสาวเขาจะเปิดเพราะลูกสาวเป็นวิศวกร
อืม แม่เนี่ยยอมเลยเพราะว่าไปถึงนะแฟนบอกว่า แม่ไปถึงแล้วพอเห็นนะเราก็ตกใจตอนนั้นขับรถอยู่ไปแม่บอกมาแล้วมาแล้ว
รอ มาเลยขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
ก็ ก็เมื่อกี้นี้กว่าจะเสร็จเนาะก็มืดเดี๋ยวเขาบอกว่า
อืมอืมใช่โอ้
และขับรถไปนะ
ไม่เป็นไรเราต้องมาแล้วมาใกล้ถึงแล้วก็
อืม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 เขา
ใช่
จะจะจะมาแล้ว
บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าขนาดเขาชวนไปกินข้าวนะน้องเขา
และและขับรถไปอ่ะใช่
ไม่
ก็บอกว่าจองเนี่ยจองร้านอาหารดัง ๆ ให้กินเลยบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอามีนัดมีนัด
อืมใช่ต้องมาหาแม่โหน่ารักน่ารัก
น้ำมีนั้น
คือครั้งแรกเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวที่จำไม่ผิดแล้วไปเที่ยวเหนือ
คือ อืม
ไปเที่ยวเหนือมาไปเชียงใหม่มา
จังหวัดอะไรนะแม่ไปไหนนะ เออแล้วแม่บอกว่า
ไปม่อนแจ่ม
ดูการดูคลิปตลอดทางแล้วบอกว่า ไม่ไม่แวะบ้านแล้ว
ดูชอบประทับ ประทับใจ
ไปประจวบ
เลย
ไปประจวบไปประไปประจวบต่อแล้วก็ไม่ได้พักเลยไปถึง
เลย ขับเลย เลยบอกว่า อืมแล้วบอกว่า ไปนั่งรอเลยด้วยนะ
สั่งเสร็จกิน
แล้ว
กิน
อืม
ก็จัดหนักด้วย
ใช่แล้วแม่ค้าแถวนั้นเขาถามแม่ค้าแถวนั้นถามว่ามาตั้งแต่กี่โมงแม่ก็บอกมาตั้งแต่เช้าโอ้โหสุดยอดสุดยอดรอรอ
ต้องบอกขอบคุณ อืม ต้องบอกว่าขอบคุณ
รอรอเพื่อจะกินของดีมีคุณภาพ
ต้องขอบคุณมาก ๆ ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณ
และเขาน่ารักนิสัยดีน่ารักมากๆเลย
แสดงว่ามีบุญ
ค่ะแม่ขอบคุณ
แม่แม่รักแม่รักแม่
มีบุญสัมพันธ์เนาะ
หนูอ่ะต้องบอกว่าหนูมีบุญได้แม่เป็นแบบลูกค้าแล้วมาคุณโน
ไม่เรา ใช่ หนูก็โอเคมาแม่เราหอมดิ
มาขอบคุณ
รักมากรักมาก
ต้องบอกว่าจากลูกค้าก็กลายเหมือนเป็น
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่
เป็นเป็นญาติสนิทไปแล้ว
ญาติสนิทกันเลยเนาะ
ใช่ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งคนแก่นะ
ค่ะอืมนี่ขอบคุณมากๆไม่ทิ้งไม่ทิ้งอย่าไม่แก่ค่ะแม่
อุ้ยไม่แก่นะ
แม่แม่ยางหกสิบสามแล้ว
โอ้ย
ยางหกสิบสามแล้ว
ก็เป็นคนของรัฐบาลไปแล้ว
อย่างจริงเลย
ค่ะได้อะไรฟรีหมดแล้ว
มีเงินเดือนวะ
เงินมีเงินเดือนแล้ว
ได้อะไรฟรีหมดเงินเดือนได้แล้วก็ค่าอยู่ค่ายานี่ก็ฟรีนะทุก
เจ๊หนึ่งเนาะ
โอ้ย
อย่าง
ต้องต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยเนาะ
ใช่ค่ะขอบคุณทุกคนไม่ใช่ว่าของคุณแม่คนเดียวนะทุก
โอ้ลูกค้าก็น่ารักเลย ใช
ๆ ท่าน่ที่ว่าเจ๊หนึ่งไม่ได้ไปเยี่ยมหาก็คือทุกคนน่ารักทุกคน
ทุกคนก็น่ารักหมด
ที่ว่ามีอะไรก็แบบปกป้องเจ๊หนึ่งตลอด <laughs> ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs>
เป็นปากเป็นเสียงให้เจ๊หนึ่งนะคะ
แล้วเขามีคนมีมารยาทแล้วก็น่ารักอัธยาศัยน่ารักดีมากๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่
ใครก็ไม่ทิ้งเจ๊หนึ่งหรอกเออน่ารักเอ
เนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่
อ น่ารักเป็นคนดีมากเลยแม่เนี่ยประทับใจ
นี่ก็เลยบอกโอ้แวะมาหาสักแป๊บหนึ่ง นิดหนึ่งก็ยังดี
น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด
ก็เราเป็นลูกค้ากันมากี่ปีแล้วครับแม่
แม่เหรอน่าจะหลายปีแล้วนะเพราะ
เป็นเอฟ
อืม
ซีมาก่อน
ลูกสาว ลูกสาวเขาดูมาตลอดแล้วก็มาบอกแม่แม่ก็ดูทุกคลิปเลยนะแม่ดูทุกคลิปเลยแม่ก็ชอบมากเนี่ยดูตลอด
อืม วันไหนไม่ลงนะ ทักด้วยว่าไปไหนไม่ทำไมไม่ลงคลิป
ชอบ ชอบ ชอบคอมชอบคอมเมนต์เขาน่ารักดี
อืม
อะไรเงี้ยชอบมากเนอะลูกนะขอให้มีความรุ่งเรืองเจริญ
อืมขอบคุณมากค่ะแม่ ให้ สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันแม่
เนาะแม่เมย์มาฝากเนาะ
เจริญ เฮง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 รวยรวย
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณ
ให้สุขภาพ
เออ
มาก
แม่แข็งแรงนะ
ขอ เหมือนกันเหมือนกันลูกเหมือนกันบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะ
อืม เดี๋ยวได้มีมีไปเที่ยวหาหนูได้เรื่อย
เฮงเฮงรวย
มีบุญ
ๆยินดี
รวย
สัมพันธ์เนาะอยู่นครปฐมประจวบเจอกัน
ต้อนรับ แต่ถ้าหนูแวะมาหนูก็แวะมาหา
ใช่เฮง
เนาะ
ก็เจ๊หนึ่งเดี๋ยวกรุงเทพก็บางทีเรา
เฮงรวยรวย
พี่สิริพรนะว่าจะว่างๆจะแวะไปหาแกเนาะ
อ่าใช่นั่นก็อีกคนนึงเพราะว่าอันนั้นเขาก็อยากให้ไปหาเหมือนกัน
จ้ะ ใครก็รักเจ๊หนึ่งเห็นไหมใครก็รักเจ๊หนึ่งเห็นไหม
<laughs> ไว้วันไหนจะไปเที่ยวหานะคะพี่สิริพร
เจ๊หนึ่งน่ารักนะยังไม่ลืมคนนู้น
หลายคนเลยอะเจ๊หนึ่ง
หลายคนมาก
ไม่ลืมคนนู้นคนนี้เลย
ครับ
พี่วันดีก็เหมือนกัน
เนาะ เราเนี่ยยังดี
ข้ามผ่านแล้วเรามาเจอก็อืม
อยู่แถวย่านนี้ก็เหมือนกันนะเป็น เอฟ ซี กันมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะคะตั้งแต่เจ๊หนึ่งยังไม่มีชื่อเสียง
นึกถึงคนเฒ่าคนแก่นะ อืม
ครับ
นะคะ
ใช่
จนยังก็ยังไม่ดังเท่าเท่าไหร่นะ
ไม่หรอกถ่อมตัวถ่อมตัวถ่อมตัวเขา
ครับ
เออ
เนี่ยเป็นคนดีและสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ใครๆก็รักบางครั้งเนี่ยแม่ดูของบางคลิปนะบางคนนะนะเขาทีอะไรแรงๆไม่ดีเลยอันนี้แบบน่ารักแล้วเขาก็ไม่เคยที่
ขอบคุณค่ะ เออ
จะแสดงโอ้อวดอะไรเลยเนาะแล้วของเขาก็ดีจริงๆนั่นแหละโอ้โหคุณภาพสุดยอด
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
แม่นะคอมเมนต์ไปไม่รู้ใครจะหมั่นไส้ไม่รู้แต่แม่แต่แม่รักของแม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
แม่รักของแม่เขา
ขอบคุณค่ะ
เขา
ครับ
อืม
แล้วดูเธอสวยวันนี้สวยไหม
ขอบคุณ
หน้าสดใสทั้งคู่เลยสวยสวยหันมาอ้าวโอ้โหสวยวันนี้
ขอบคุณค่ะแม่
ชุดสวยนะชุดสวยคนสวย
วันนี้แม่ดีใจไหมว่าเจ๊หนึ่งมา
ต้องฝากชุด
ต้อง
ดีใจ
เลยค่ะเนี่ย
ต้องฝากชุดเลยนะ
ดีใจสิ
อ๋อฝากชุดด้วย
ต้องขอบคุณเลยนะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ต้อง
ไม่ดีใจได้ไงชุดเขาสวยเจ๊หนึ่งใส่สวย
อันนี้ก็ต้องไปหาเขาเหมือนกันนะคะ เจ้าของชุดนี่อยู่กับแฟชั่นแปดแปดต้องไปหาคุณพี่ลูกเป็ดนะคะที่โคราชเหมือนกันหนูว่าจะไปหา
ใช่เขาใส่สวย อยู่ อืม โอ้อยู่โคราชเลยเหรอ
ใช
ใช่
่
โอ้
เจ้าของโรงงานเนี่ยเอามาให้หนูใส่ฟรี
ไกลเลย
นี่
หนึ่งปีนะแม่
สวยสวยเขารู้ว่าไซส์หนูด้วยสวย
ไม่คือหนูอะสั่งเขามาใส่แล้วหนูก็ชอบเขาเห็นหนูใส่ทุกทริปในการขายยำเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้แล้วต้องเอาชุดมาให้หนูใส่หนูเต็มตู้หมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
หนูใส่ก็สวย อืมอืม เออเออ
ค่ะและที่สำคัญเนาะพอมาให้เจ๊หนึ่งใส่แล้ววันนี้เจ๊หนึ่งก็เชิญ
<laughs> แล้วแกน่ารักมาก หนูก็แบบว่าโอ้
อันนี้สงต่ออันนี้สงต่อ
เชิญคุณแม่ เชิญคุณแม่ไปช่วยงานที่ฟิวเจอร์รังสิตเนาะคุณแม่ก็เลย
เออเออเออใช่ค่ะ
อืม
ได้อานิสงส์ใส่ฟรีไปด้วยนะ
อันนี้สงสวยสวยได้สวยด้วยกันทั้งคู่เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่รู้ใจกันด้วยเนาะ
ค่ะ
นู้นนู้นคนนู้นด้วยเป็นคนที่รู้ใจที่สุดแม่รักเขานะเพราะเจอเขาตอนแรกเลยเขายกมือไหว้แม่แม่ไปรอหลาย
นะ
รอหลายชั่วโมงเขาก็ หวัดดีแม่หวัดดีเออแล้วเขาน่ารักอะเหมือนเหมือนเหมือนดวง
เขาเกรงใจเขาขี้เกรงใจกลัวแม่จะ
เหมือนดวงถูกชะตาหนึ่ง
ใช่ค่ะ
น้องเห็นใครรอนานแล้วก็น้อง
หนึ่งโชคดี
<laughs>
เห็น
หนึ่งโชคดีที่ได้แฟนอย่างนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
มีบุญสัมพันธ์ได้มาเจอกัน
จริงๆ แม่มองแม่รู้โอ้ดีจังเลยคู่นี้ก็น่ารักแม่ก็คอมเมนต์ไปเรื่อยเลยนะเออน่ารักน่าเอ็นดูเออ
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่
อยู่เป็นกำลังใจแรงเชียร์เนาะ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะ
เนี่ยเดี๋ยว
เพราะว่าต้องบอกว่าเราอยู่ได้เพราะลูกค้าเพราะ
จ๊ะ
เอฟ ซี นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าอยู่ได้เพราะตัวเองนะ
ใช่
อยู่ได้เพราะลูกค้า
ใช่
ใช่เพราะว่า
ที่ให้ให้โอกาส
เออ ใช่
อืมเพราะว่าเก่งอย่างเดียวนะไม่สามารถเติบโตได้ใน
ทุกๆคนเลย
ใช่
อาชีพเนาะต้องได้แรงสนับสนุนจาก
เรา และอย่างตัว
ลูกค้
คนรอบ
เราด้ว
า
ข้าง
ยที่สำคัญคือตัวเราเนี่ยแหละ
เนี่ย
ที่ที่ว่าทำยังไงที่เอฟ
หนูคงที่คงวา <laughs> เออ
ซีรัก เออคงที่คงวาแล้วเป็นคนน่ารักไม่ใช่เหวี่ยงกับลูกค้าไม่ใช่อะไรเขาไม่เคยเหวี่ยงนะเขาคนเยอะขนาดไหนอะไรก็อย่างนั้นนะเขาก็อะไรค่าอะไรก็บอกมาอะไรเงี้ยมารยาท
หนูก็หนูก็เป็นคนของหนูแบบนี้ <laughs> เออใช่อะ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าไปประจวบก็จะได้เจอเรา
งาม
อืมนั่นแหละ
สองคนเนาะ
นั่นแหละขับรถไปทางแล้วก็กลับเลยกินกินแล้วก็กลับเลยเออแต่
ถ้าแม่บอกนะหนู <laughs> เออ โอเค ขอบคุณ
ใช่
ของดีเมือง
มาก
ใช่
ประจวบเนาะเมือง
ค่ะแม่
ใช่ใช่
ทองเนื้อก้าวมะพร้าวสับปะรดสวยสดหาดเขาถ้ำ
เนี่ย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 คนนี้แหละ
นั่นไงนั่นไง
งามล้ำน้ำใจนะคะเจอกับเราได้ที่
ได้เลย
ประจวบคีรีขันธ์นะคะกับยำเจ๊หนึ่งแซ่บตาม
บายบา
ตาม
ปาก
ยบาย
ปากค่ะ
นะคะ
บายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ดีใจ
<laughs>